ไอ้จริงๆเมื่อวานนี้เป็นวันครบรอบวันแต่งงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันแต่งงานของท่านนายกกับภรรยา เพราะว่าแพทย์หญิงพักพิไลทวีสินเนี่ย
คุณหมออ้อมใช่ไหม
ท่านทวีตค่ะ ทวีตทั้งภาพแล้วก็ข้อความซึ่งหวานมากนะคะ
ยังไงน้องไบร์ทอ่านภาษาอังกฤษก่อนไหม
คือถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยค่ะ บอกว่า สามสิบห้า ปีที่เราอยู่ด้วยกันมา
อืม
สี่ร้อยยี่สิบ เดือนแห่งคำมั่นสัญญา
อืม
หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ วันแห่งอ้อมกอด สามแสนหกพันแปดร้อยสิบหก ชั่วโมงแห่งเสียงหัวเราะ
อืม
สิบแปดล้านสี่แสนแปดพันเก้าร้อยหกสิบ นาทีแห่งความรัก
หมออ้อม
บอกความทรงจำแห่งความสุข มันนับไม่ถ้วนจริงๆ
อืม
แล้วก็ทิ้งท้ายนะคะ A never ending love story
อืม
เรื่องราวความรักที่ไม่มีวันรู้จบค่ะ
อ่ะ
Happy สามสิบห้า ปี Anniversary นะคะ
Happy Anniversary
ค่ะ
อ่ะให้เตรียมเพลงไว้ตอนเรื่องเล่าเช้านี้ ตอนกรรมกรข่าวคุยนอกจอไม่ได้เดี๋ยวปลิว ต้องอาศัยน้องไบร์ทแล้ว ไอ้อย่าเปิดเดี๋ยวปลิว น้องไบร์ท
เอาท่อนฮุกเลยนะคะ
แล้วแต่เลย
จังหวะตกหลุมรัก เป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอเขิน มันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิม จังหวะตกหลุมรัก เป็นอย่างนี้
เสียงต้องแบ๊วกว่านี้นิดหนึ่ง เอา
จังหวะตกหลุมรัก เป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอเขิน มันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิม จังหวะตกหลุมรัก เป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอ จังหวะเราพบ จังหวะสบตา อยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหม จังหวะนี้ฉันรักเธอ
อ่าเดี๋ยวพี่จะติดต่อไปที่หมออ้อมฝากน้องไบร์ทให้คุณหมอช่วยดูแลสุขภาพน้อง เพราะเป็นหมอเรื่องนี้นะ
คุณหมอเป็นคุณหมอ anti aging ด้วยค่ะ
ถูกต้อง ดีไหมอ่ะ Happy Anniversary
ค่ะ
ข่าวสาร อ่ะนี่เห็นภาพไหม เออตะกี้ท่านผู้ชมพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย น้องไบร์ทร้องตรงคีย์เลย
เมื่อกี้เหรอคะ
โดยเฉพาะตอนที่ทำเสียงแบ๊วยิ่งตรงเป๊ะ นี่เขียนมาบอกเลยนะ ฮะ อืม